ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าเท้าเปล่า ในเมื่อตัดสินใจแล้วจิงหมิงฮ่องเต้ที่กำลังอารมณ์เสียจึงไม่อยากเห็นบรรดาโอรสอยู่ขวางหูขวางตาจึงแสดงใบหน้าเคร่งขรึมไล่พวกเขากลับไปไปกันเถิดหลังจากนี้หากผู้ใดสร้างเรื่องหลักก็ข้าจะไม่อภัยอีกเป็นแน่ พะยะค่ะไม่ว่าภายในใจของบรรดาองค์ชายทั้งหลายคิดเช่นไรภายนอกล้วนแต่น้อมรับคำบัญชา จิงหมิงฮ่องเต้ทอดพระเนตรไปยังภายนอกคิดไปคิดมาจึงตะโกนตรัสว่าเจ้าเจ็ด อวิจินหยุดลงพร้อมกับโค้งคำนับทูลถามว่าเสด็จพ่อมีอะไรจะกำชับพะยะค่ะ คดีของหมิงเย่หายตัวไปไขความได้แล้ว เอ้อหนิวมีส่วนช่วยได้มาก หลังจากนี้ให้พามันเข้ามาในตำหนักบ่อยๆจิงหมิงฮ่องเต้คิดถึงการใกล้ชิดของจีเสียงเมื่อสักครู่ที่มีต่อเขา จึงทำให้รู้สึกว่าเอ้อหนิวช่วยได้เยอะทีเดียวจะทำเย็นชาต่อมันไม่ได้ อวิจินอมยิ้มตอบรับพะยะค่ะ ชีอ๋องมองด้วยแววเย็นชายิ่งรู้สึกหนักใจ เจ้าเจ็ดช่างดวงดีเหลือเกินไม่นึกว่าการเลี้ยงสุนัขหนึ่งตัวกลับสามารถทำให้เป็นที่รักใคร่ได้ เมื่อครู่เขามุงดูสงครามระหว่างสุนัขกับแมวยังนึกในใจว่าเสด็จพ่อรับรู้แล้วจะลงโทษเอ้อหนิวเสียอีก ที่ไหนได้ ชีอ๋องยิ่งคิดยิ่งไร้เรี่ยวแรง จิตใจเสด็จพ่อนั้นซับซ้อนยากเกินจะคาดเดาเพียงนี้เชียวแม้ว่าเขาจะพยายามอดทนในหลายปีมานี้ไม่เพียงไม่สามารถได้รับความสำคัญจากเสด็จพ่อยังเทียบไม่ได้กับเจ้าเจ็ดที่ถูกส่งไปนอกวังตั้งแต่เด็ก จิตใจมนุษย์ยากแท้อย่างถึงเขายิ่งต้องการนั่งในตำแหน่งนั้นจึงจะสามารถกำหนดชะตาของตนได้ไม่ใช่ว่าคอยคาดเดาความคิดของฮ่องเต้เช่นนี้ ไม่นานห้องทรงพระอักษรก็ว่างเปล่าด้วยพระราชโองการพานไห่จึงได้เดินทางออกไปมีเพียงเสี่ยวเล่อจือที่ตะลึงจนไม่กล้าออกเสียงเก็บหนังสือและฎีกาที่ร่วงหล่นพื้นอย่างระมัดระวัง จิงหมิงฮ่องเต้ประทับอยู่เป็นเวลานานเขาใช้นิ้วมือกดลงบนเปลือกตาคิดตรึกตรองแต่ก่อนยามมีเรื่องไม่ดีเปลือกตามักจะกระตุกสองครั้งในช่วงนี้ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆหรือเป็นเพราะว่าเปลือกตาเขาไม่มีความสามารถนี้แล้ว คิดเช่นนี้จึงทำให้จิงหมิงฮ่องเต้นึกถึงเปลือกตาแต่ก่อน เมื่อนำมาเปรียบเทียบจึงรู้สึกกว่าดีกว่าการเกิดเรื่องขึ้นโดยกระทันหัน ฤดูใบไม้ผลิกำลังมาเยือนต้นหลิวตรงกำแพงของตำหนักเขียวขจีแต่เซียงอ๋องที่รออยู่ภายนอกหาได้มีอารมณ์ที่จะชื่นชม เขามีเพียงความกระวนกระวายใจ ผ่านไปไม่นานพานไหก็ปรากฏกายตรงหน้าเซียงอ๋องส่งมอบพระราชโองการของจิงหมิงฮ่องเต้ เซียงอ๋องเหมือนกับถูกฟ้าผ่าไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองไปชั่วขณะพานไหถอนหายใจกล่าวว่าท่านทำใจเถิด สายตาเขาเห็นพานไหเดินกลับไปเซียงอ๋องก็ตื่นขึ้นจากภวังค์พานกงกงท่านเข้าใจสิ่งใดผิดไปหรือไม่ พานไหหยุดชะงักมองเซียงอ๋องเห็นชัดว่าเซียงอ๋องไม่อาจที่จะยอมรับได้เขาจึงคว้าแขนเสื้อของอีกฝ่ายพร้อมถามว่าเสด็จพ่อหมายความว่าเช่นนี้จริงหรือ ข้าน้อยไม่กล้าส่งมอบพระราชโองการปลอมหรอก เป็นไปไม่ได้ไม่มีทางเป็นไปได้ถึงข้าจะทำร้ายชุยหมิงเย่แต่นั่นก็เป็นเพราะมีเหตุผลเสด็จพ่อจะลดตำแหน่งนี้ของข้าไปได้เยี่ยงไร องค์ชายกระทำความผิดเท่ากับความผิดของสามัญชนเป็นเพียงคำพูดเอาใจชาวบ้านก็เท่านั้นในบรรดาราชวงศ์พวกนั้นจะมีกี่คนที่ถูกลงโทษบทลงโทษส่วนใหญ่ล้วนมาจากสาเหตุที่ซับซ้อน ชุยหมิงเย่ดูถูกเขาเพียงนี้ทั้งยังทำร้ายจูจืออวีจนตายในคืนแต่งงานหญิงสาวที่โหดเหี้ยมเช่นนั้นตายในน้ำมือของเขาแล้วอย่างไร เขายอมรับการลงโทษได้แต่ไม่คิดว่าจะถูกยึดตำแหน่งไป เขาไม่ได้อกตัญญู เหตุใดจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ได้ ความไม่เต็มใจโมโหสับสนอารมณ์เหล่านี้ผสมอยู่ในแววตาของเซียงอ๋องทำให้เขาดูวิกจริต พานไห่ดึงแขนเสื้อจากมือเซียงอ๋องกลับคิดไปคิดมาจึงได้เตือนเขาด้วยน้ำเสียงอันบางเบาว่าทรงคิดถึงไทเฮาบ้าง เซียงอ๋องตกตะลึงแล้วเข้าใจในทันที ชุยหมิงเย่ตายอย่างไร้ค่าไม่มีผู้ใดสนใจแต่มารดาของนางคือองค์หญิงใหญ่หลงหยางบุตรบุญธรรมของไทเฮา หากองค์หญิงใหญ่หลงหยางยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่เท่าไรแต่นางจากไปแล้ว ส่วนเขาเป็นคนฆ่าชุยหมิงเย่หากเสด็จพ่อลงโทษสถานเบาจะอธิบายกับไทเฮาได้อย่างไร จังหวะที่เซียงอ๋องฟื้นคืนสติก็ไม่เห็นเงาของพานไห่แล้วเขาตระหนักและเข้าใจว่าเรื่องราวไม่สามารถกลับไปเป็นเช่นเดิมได้ราวกับสูญเสียจิตวิญญาณแม้แต่รองเท้าข้างหนึ่งหลุดไปก็ไม่รับรู้ ซูอ๋องหลู่อ๋องและชีอ๋องต่างเดินเผ่าเซียงไปเป็นอวิจินหยิบรองเท้าที่หล่นอยู่ของเซียงอ๋องยื่นไปให้เขา เซียงอ๋องจ้องมองรองเท้านั้นแล้วตกตะลึงชั่วครู่จึงมองตรงไปยังอวิจิน อวิจินนำรองเท้าใส่ไว้ในมือของเซียงอ๋องตบไหล่เขาเป็นการปลอบใจแล้วค่อยเดินจากไป รองเท้าหล่นไปที่พื้นโดนหลังเท้า เซียงอ๋องจึงมีปฏิกิริยาวิ่งตามด้วยแววตาแดงก่ำเจ้าเจ็ดไอ้คนชั่วแกทำร้ายข้าแกตั้งใจพาเอ้อหนิวเข้าไปจวนข้า คำพูดนี้ทำให้ผู้คนที่ได้ยินถึงกับส่ายหัวตอนนี้รู้แล้วว่าเจ้าห้าเป็นคนพาเอ้อหนิวไปเจ้าแปดยังกัดเจ้าเจ็ดไม่ปล่อยสำหรับเจ้าเจ็ดแล้วไม่มีผลใดๆเขาทำหูทวนลมแล้วเดินจากไป ส่วนที่ว่าเจ้าเจ็ดอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้หรือไม่ยังต้องบอกอีกหรือ เมื่อเห็นชัดว่าตามอวิจินไม่ทันเซียงอ๋องจึงคว้าข้อมือชีอ๋องเหมือนกับฟางเส้นสุดท้ายร้องให้กล่าวว่าพี่สี่พี่ไม่สนใจข้าไม่ได้นะ ความรังเกียจปรากฏในแววตาชีอ๋องอย่างรวดเร็วแต่เขาไม่กล้าเอ่ยจี้จุดเซียงอ๋องทำได้เพียงปลอบใจน้องแปดเจ้าอย่าก่อกวนผู้ใดอีกเลย แม้ว่าตอนนี้เจ้าจะไม่มีตำแหน่งใด แต่ชีวิตย่อมมีความหวังหากเจ้ายังก่อความวุ่นวายจนเสด็จพ่อโมโหจะแย่ลงได้ เซียงอ๋องงุนงงจนพูดอะไรไม่ออกชีอ๋องแซงทำเป็นเห็นใจรีบเดินจากไปอวิจินกลับถึงจวนอ๋องจึงเล่าเรื่องราวที่พบเจอให้เจียงซื่อฟัง เจียงซื่อแสดงสีหน้าอันเสียดายออกมาน่าเสียดายนักข้าควรไปกับเจ้าด้วย อวิจินรู้สึกว่าความสนใจของภรรยาไม่ค่อยดีนักจึงกระแอมเสียงเบาว่า คนตายมีอะไรน่าดูกัน เจ้าไม่รู้หรอกว่าหลังจากที่หลู่อ๋องตกลงไปในบ่อแล้วมีปฏิกิริยาเช่นไร คาดว่าต่อจากนี้ไปเขาคงไม่สามารถทำภารกิจยิ่งใหญ่ใดได้อีกแล้ว เจียงซื่อนิ่งเงียบแล้วพูดว่าหลู่อ๋องไม่ใช่เอ้อหนิวเสียหน่อยเขาอาจไม่ได้ชอบกระดูก กล่าวคือไม่มีอะไรน่าดู ไม่คิดว่าใต้เท้าเจินก็ไปด้วยเจียงซื่อก็ยังรู้สึกเสียดายที่อยู่ในจวนอวิจินมีสีหน้าเย็นชาตาแก่ย่ำแย่นั่นไม่เห็นมีอะไรน่าดู เจียงซื่อกลอกตาใส่เขาหนึ่งทีฟังเรื่องราวที่เจ้าพบเจอมาเห็นชัดว่าใต้เท้าเจินให้โอกาสเจ้า ยังจะเอ่ยลับหลังเขาหยาบคายเช่นนี้ ปล่อยข้าไปก็เป็นเรื่องปกตินี่ถือว่าข้าช่วยเขาสืบสวนคดีได้เสียด้วยอวิจินคิดถึงเจินซื่อเฉิงจนยิ้มไม่รู้ตัวราวกับเจ้าไม่รู้ว่าคดีของผู้เฒ่าเจินก่อนหน้ายังไม่คลี่คลาย คาดว่าเขาคงหงุดหงิดไม่น้อยเจ้าดูสิว่าข้าแก้ไขเรื่องยุ่งยากแทนเขาตั้งเท่าไหร่ จู่ๆเจียงซื่อก็ร้อนตัวขึ้นมา ในปีนั้นที่เรือสำราญไฟไหม้จะว่าไปคดีก็ยังไม่คลี่คลายไม่รู้หนวดของใต้เท้าเจินร่วงไปมากเท่าไหร่ อาจินหลังจากเหตุการณ์นี้เกรงว่าชีอ๋องคงระวังเจ้ามากขึ้นแล้วอวิจินไม่ได้เห็นด้วย เขากล่าวทั้งรอยยิ้มว่าพวกเขาจะระวังสิ่งใดกันก็แล้วตามแต่ เจ้ากล่าวราวกับพวกเขาเพียงระวังแล้วจะได้ผล เจียงซื่อกุมหน้าผากคนที่จะมั่นใจในตัวเองเช่นอาจินพบเจอได้น้อยนัก แต่เมื่อเห็นท่าทางมั่นใจของเขาแล้วนางก็มีความสุขดี นายหญิงแสนอารมณ์ดีหันกลับมากำชับห้องครัวให้เพิ่มอาหารของเอ้อหนิวอวิจิน เรื่องราวทำความผิดของเซียงอ๋องเผยแพร่อย่างรวดเร็ว นายท่านรองเจียงได้ยินเรื่องราวถึงกับดีดนิ้วขึ้นนับชีอ๋องหลู่อ๋องสู่อ๋องเยี่ยนอ๋องเออหากเยี่ยนอ๋องพยายามมากกว่านี้หน่อยพี่ใหญ่อาจได้เป็นพ่อตาของจักรพรรดิ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่เจ็ดร้อยหกสิบวางแผนฆาตกรรม เดิมที นายท่านรองเจียงไม่เคยคิดว่าหลานสาวของตัวจะได้แต่งงานเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งราชวงศ์และได้เฉียดใกล้ตำแหน่งนั้น องค์ชายที่ถูกตราหน้าว่าเป็นตัวขัดขวางองค์จักรพรรดิและถูกส่งออกไปอยู่นอกวังหลวงตั้งแต่ยังเล็กจะเป็นองค์รัชทายาทและว่าที่โอรสวรรค์ได้อย่างไร คิดไม่ถึงเลยจริงๆว่าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วถึงเพียงนี้ผู้ใดจะคาดคิดว่าจู่ๆ เยี่ยนอ๋องกลายเป็นหนึ่งในสี่ขององค์ชายที่มีโอกาสได้นั่งอยู่ในตำแหน่งนั้น หากจวนตงผิงปัวได้เป็นตระกูลฝั่งฮ่องเฮิงพี่ใหญ่ก็จะได้รับการแต่งตั้งและตำแหน่งตงผิงปัวก็จะว่าง เมื่อคิดได้ดังนี้นายท่านรองเจียงก็ตื่นเต้นจนเนื้อสั่นเขาเก็บตัวอยู่ในห้องเพียงลำพังและมาเมาตัวเองด้วยเมรัยทั้งไหเพื่อให้ความตื่นเต้นนั้นทุเลาลง หลู่อ๋องที่อุตส่าห์กลับมาคุยโวให้พระชายาฟังอย่างเต็มภาคภูมิกลับถูกไล่ให้ไปนอนอยู่ที่ห้องตำราถึงขนาดที่ถึงมื้อเช้าแล้วอารมณ์โกรธนั้นก็ยังคงคุกรุ่น เหตุใดพวกสตรีถึงไม่เข้าใจความทุกข์ของบุรุษเอาเสียเลย ข้าอุตส่าห์รีบนำข่าวดีกลับมาบอกเจ้าเพราะกลัวว่าเจ้าจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่มียศต่ำกว่าชายาคนอื่นๆแต่เรื่องกลับตาลปัตร เหตุใดเจ้าถึงไม่ลองคิดบ้างว่าเมื่อวานข้าต้องทนทุกข์ทรมานมาเพียงใด เจ้าทำหน้าบึ้งตึงใส่ข้าแล้วยังขับไสไล่ส่งข้าให้ไปนอนที่ห้องตำราช่างไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลยหลู่อ๋องรำพึงรำพัน ยิ่งกล่าวก็ยิ่งน่าเห็นใจ พระชายาหลู่อ๋องดึงหน้าทะมึงทึงตบโต๊ะพลางเลิกคิ้วท่านอ๋องอย่าพูดจาให้ตัวเองดูดีหน่อยเลยเพคะ เพราะถึงอย่างไรในบรรดาชายาทั้งหมด ยศของหม่อมฉันก็ถือว่าต่ำที่สุดอยู่ดี ได้อย่างไรเล่า ในเมื่อเจ้าแปดถูกถอดยศเป็นสามัญชน พระชายาหลู่อ๋องเค้นเสียงเชือดเฉือนแต่องค์ชายแปดไม่มีชายาหลู่อ๋องประหม่าขึ้นมาทันใด เพราะมัวแต่ดีใจที่มีโอกาสได้กลับมาลืมตาอ้าปากอีกครั้งถึงได้ลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิททั้งที่ยามที่อยู่ต่อหน้าเจ้าแปดดูเหมือนมีคนพยายามจะเตือนเขาแล้วแท้ๆครั้นพระชายาหลู่อ๋องเห็นว่าแม้จะให้เวลาหลู่อ๋องทบทวนทั้งคืนแต่ชายหนุ่มกลับยังคิดไม่ได้ นางจึงเอ่ยอย่างท้อใจท่านอ๋องคิดว่าหม่อมฉันสนใจเรื่องพวกนี้งั้นหรือท่านอ๋องคิดไม่ได้จริงๆหรือว่าเมื่อวานตัวเองถูกเยี่ยนอ๋องหลอกใช้หลู่อ๋องส่ายศีรษะก็ข้าบอกแล้วว่าข้าเป็นคนพาเอ้อหนิวไปเอง แล้วจะไปเกี่ยวกับเจ้าเจ็ดได้อย่างไร เมื่อหวนคิดถึงเรื่องที่เขาพาเอ้อหนิวไปจนทำให้เจ้าแปดต้องประสบโชคร้ายเขาก็ยิ่งรู้สึกภูมิใจ ฉะนั้นแล้วจะยกความดีความชอบนี้ให้เจ้าเจ็ดได้อย่างไร คิ้วของพระชายาหลู่อ๋องราบเรียบ นางอยากจะหยิกหลู่อ๋องให้ได้สติเสียทีท่านอ๋องไม่คิดบ้างหรือว่าใครคือเจ้าของเอ้อหนิวเยี่ยนอ๋องตั้งใจจะพาเอ้อหนิวไปที่นั่นอยู่แล้ว ถึงได้ส่งสัญญาณให้เจ้าสุนัข มันถึงได้ตามท่านไปหลู่อ๋องอ้าปากค้างเอ้อหนิวจะฉลาดถึงเพียงนั้นเชียวหรือ เป็นไปไม่ได้หรอกนะสุนัขอย่างเอ้อหนิวจะเล่นละครตบตาอย่างนั้นหรือ พระชายาหลู่อ๋องเงียบไปเพราะพยายามข่มใจไม่ให้พูดว่าหลู่อ๋องยังฉลาดไม่สู้เอ้อหนิวคราวหน้าคราวหลังท่านอ๋องก็ระวังหน่อยเถิดเพคะจะได้ไม่ถูกเขาหลอกซ้ำและซ้ำเล่า ข้ารู้แล้วน่ะหลู่อ๋องตอบเอื่อยเฉื่อยเมื่อหวนนึกถึงใบหน้ายิ้มกริ่มของอวิจินแล้วเขาก็ได้แต่แอบสาปแช่งอยู่ในใจ ถุยที่แท้เจ้าเจ็ดก็ชั่วตามเคย แสงไฟในห้องตำราในจวนฉีอ๋องส่องสลัวฉีอ๋องไม่ได้นอนเลยทั้งคืนในตอนเช้ารอบดวงตาของเขาจึงเป็นรอยคล้ำลึกสาวรับใช้นำไข่ต้มที่ปอกเปลือกแล้วมาประคบรอบดวงตาอยู่นานกว่าจะดีขึ้น พวกเจ้าออกไปเถอะใบหน้าแฉล้มของสาวรับใช้ก็ไม่อาจทำให้ชีอ๋องกระปรี้กระเปร่าขึ้นได้ เดิมทีเรื่องต่างๆเหล่านี้หลี่ซื่อเป็นคนจัดการในตอนนั้นทุกอย่างแลดูวิจิตรงดงามไปเสียหมด แต่เพื่อคงชื่อเสียงอันดีไว้เขาจึงพยายามข่มกลั้นความปรารถนาของบุรุษเฒ่าที่จะทำได้แต่ในวันนี้หลี่ซื่อถูกกักบริเวณไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากเรือนเขาสามารถทำทุกสิ่งได้ตามใจปรารถนา แต่กลับไม่มีความรู้สึกอยากเช่นนั้นหลงเหลืออยู่เลย สาวรับใช้ต่อให้โฉมงามเพียงใดมีหรือจะสู้พระชายาเยี่ยนอ๋องได้ยิ่งไปกว่านั้นคือโลกนี้มีสตรีงามตั้งเป็นร้อยเป็นพัน ฉะนั้นแล้วมันน่าตื่นเต้นตรงไหนกับแค่สาวรับใช้หน้าตาดีตรงหน้าเขาเพียงไม่กี่คน หากเทียบเมื่อก่อนกับตอนนี้เขาอยากให้หลี่ซื่อกลับมาดูแลจวนมากกว่าเขาจะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับสิ่งละอันพันละน้อยเหล่านี้ ชีอ๋องหลับตาแล้วภาพเจ้าสุนัขตัวใหญ่ก็ผุดเข้ามาในหัว เรื่องที่เกิดขึ้นกับเจ้าแปดเมื่อวานนี้เพียงเพราะสุนัขตัวเดียวหนำซ้ำผลดียังไปตกแก่เจ้าเจ็ดเสียอย่างนั้น หากใคร่ครวญดูอีกทีเจ้าเจ็ดไม่ได้มีเพียงความช่วยเหลือจากเอ้อหนิวเท่านั้นตั้งแต่บุตรีของเจ้าเจ็ดเกิดมาก็ได้รับพระราชทานนามจากเสด็จพ่อหากรอให้โตอีกหน่อยคงออดอ้อนจนเจ้าเจ็ดได้รับความโปรดปรานไปด้วยนอกจากนี้พระชายาเยี่ยนอ๋องก็ยังเป็นคนโปรดของฮองเฮาจำต้องยอมรับว่าการที่เจ้าเจ็ดได้เป็นบุตรบุญธรรมของฮองเฮาเป็นคุณูปการของพระชายาเยี่ยนอ๋องทั้งนั้น เจ้าเจ็ดมีทั้งภรรยาบุตรสาวและสุนัขที่คอยเป็นแรงสนับสนุนแล้วเขาล่ะ เสด็จแม่ถูกเจ้าเจ็ดยั่วโมโหจนสุขภาพย่ำแย่ ส่วนหลี่ซื่อที่ทำอะไรไม่ได้ก็ครองตำแหน่งพระชายาชีอ๋องอยู่อย่างนั้นมิหนำซ้ำร้ายเจ้าแปดที่เขาสนิทที่สุดก็ถูกถอดยศเป็นสามัญชน ชีอ๋องยิ่งคิดยิ่งหดหู่ในตาของเขาขับประกายเย็นเยียบ เขาจะปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไปไม่ได้เขาจะปล่อยให้หลี่ซื่อถ่วงชีวิตของเขาต่อไปไม่ได้อีกแล้วถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องให้นางป่วยตายเสียทีเขาจะได้ใช้ข้ออ้างที่ภรรยาเสียชีวิตถอยออกมาและปล่อยให้เจ้าหกสู้กับเจ้าเจ็ดส่วนเขาก็รอดูการต่อสู้อย่างดุเดือดอยู่ที่ข้างสนาม ชีอ๋องตัดสินใจได้ดังนี้ก็รีบวางแผนทันที เพิ่งเกิดเรื่องกับเซียงอ๋องไม่นานหากพระชายาชีอ๋องจักป่วยตายตอนนี้คงไม่เนียนนัก ฉะนั้นแล้วชีอ๋องจึงกำหนดให้เป็นหนึ่งเดือนหลังจากนี้รอให้เรื่องของเซียงอ๋องเริ่มซาลงก่อน ในเมืองหลวงมีข่าวลือมากมายและมนุษย์ทั้งหลายก็มักจะหลงลืมอยู่เป็นอาจิน ในวันที่ชีอ๋องจะลงมือเขากลับลังเลเล็กน้อยเพราะชั่งใจว่าควรให้ย่วนเจียเอ๋อเข้าไปพบหน้าพระชายาชีอ๋องเป็นครั้งสุดท้ายหรือไม่ ตั้งแต่วันที่หลี่ซื่อถูกขังย่วนเจียเอ๋อเข้าไปหามารดาแทบจะนับครั้งได้แต่เพราะบุตรสาวของเขาเริ่มจะเข้าใจสิ่งต่างๆแล้วหากจู่ๆเขาสั่งให้นางเข้าไปหาหลี่ซื่อ และต่อมาหลี่ซื่อก็เสียชีวิตเกรงว่าบุตรสาวอาจสงสัยในตัวเขา ฉะนั้นแล้วสู้ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมจะดีกว่าคือไม่ควรให้ย่วนเจียเอ๋อไปพบหน้าหลี่ซื่อแต่แรก และเมื่อหลี่ซื่อจากไปแล้วสิ่งถัดมาที่เขาควรพิจารณาก็คือเขาควรแต่งงานกับสตรีสูงศักดิ์ตระกูลใด ชีอ๋องที่นั่งอยู่ในห้องตำราหันหน้าออกไปมองนอกหน้าต่างเฝ้ารอให้ผืนฟ้าด้านนอกแปรเปลี่ยนจากสว่างเป็นมืด เขาเป็นคนรอบคอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งยามที่จะลงมือในจวนของเขาเองและยามที่ต้องรับมือกับสตรีผู้สูญเสียทุกอย่างไปเขาวางแผนแล้วว่าจะลงมือเงียบๆในช่วงกลางดึกแทนที่จะเป็นช่วงเวลากลางวัน เดือนสามเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิมวลอากาศอุ่นแผ่ขยายไปทั่วสารทิศผืนหญ้าสีเขียวงอกเงยเติบโตในขณะที่หมู่นกกาพากันโบยบินนี้เป็นนอช่วงที่บรรยากาศงดงามสดใสที่สุดของปีแต่ต่อให้สภาพโดยรอบจะสดใสกว่านี้เพียงใดความงดงามเหล่านั้นก็ไม่อาจเล็ดลอดเข้ามาในลานด้านในสุดของจวนฉีอ๋อง และถึงแม้สันตดูจะวิจิตรงดงามยิ่งกว่านี้ก็ดูเหมือนว่าจะมาช้าเกินไปเสียแล้วพลังงานทุกซอกมุมในพื้นที่นั้นมลายหายสิ้น ในลานกลางเรือนเงียบเชียบไร้ผู้คน ต้นซิ่งหัวเพียงหนึ่งเดียวที่ขึ้นอยู่ข้างกำแพงล้มตายไปนานแล้ว ทันใดนั้นเองมีผอ.จือคนหนึ่งเดินออกมาพลางถมน้ำลายลงพื้นถุยยังคิดว่าตัวเองเป็นพระชายาผู้สูงส่งหรืออย่างไรเหตุใดถึงไม่ลองตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาเสียบ้าง ยังมีหน้ามาอารมณ์เสียใส่คนอื่น ขณะที่กำลังปริพาทสาปส่งนางก็เห็นเงาหญิงสาวที่ผอมซูบซีดราวกับผีปรากฏขึ้นที่บริเวณหน้าประตูผอ.จือกรีดร้องก่อนจะตบเข้าที่ออกของตัวเองพลางก่นด่าทำตัวเป็นผีอยู่ได้เดี๋ยวก็ได้เป็นผีจริงๆหรอก ไปบอกท่านอ๋องว่าข้าต้องการพบย่วนเจียเอ๋อพระชายาอ๋องไม่สนใจถ้อยคำผรุสวาทที่ผอ.จือกล่าวนางเพียงแต่เอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบผอ.จือเยาะเย้ยโทษคิดว่าเป็นเมื่อก่อนหรือที่เจียเอ๋อจะต้องมาน้อมทักเช้าเย็น ไปบอกท่านอ๋องว่าข้าต้องการพบย่วนเจียเอ๋อพระชายาชีอ๋องตะเบงเสียงข้าเป็นมารดาของย่วนเจียเอ๋อข้าต้องการพบบุตรสาวของข้า เจ้าเลิกฝันเสียเถิดผอ.จือกลอกตาก่อนจะเดินไปผลักพระชายาชีอ๋องเข้าไปในห้อง ด้านนอกมีแสงของฤดูใบไม้ผลิเจือจางบางเบาแต่ทว่าภายในกลับมีความอึมครึมปกคลุมจนทั่วผอ.จือแผดเสียงแหลมกว่าเก่าเสี่ยวหง หากเจ้ายังไม่ดูแลคนเสียสตินี่ให้ดีก็เตรียมตัวไว้ได้เลย สาวรับใช้เอ่ยแผ่วเบาพระชายาเข้าไปพักด้านในก่อนเถิดเพคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ